และยาฮูอาตรัสกับโมเช นี่จะเป็นโทราของผู้เป็นโรคเรื้อนสำหรับวันแห่งการชำระของเขาให้นำเขาไปหาปุโรหิต และปุโรหิตจะออกไปนอกค่ายและปุโรหิตจะดูและเห็นถ้าโรคเรื้อนหายแล้วในตัวผู้เป็นโรคเรื้อน แล้วปุโรหิตจะสั่งและเขาจะเอาสำหรับผู้ที่จะได้รับการชำระนกสองตัวที่มีชีวิตและสะอาดและไม้สนซีดาและด้ายสีแดงและต้นหิสโซป และปุโรหิตจะสั่งและเขาจะฆ่านกตัวหนึ่งในภาชนะดินเหนือน้ำไหล ให้เขาเอานกที่มีชีวิตและไม้สนซีดาและด้ายสีแดงและต้นหิสโซปและจุ่มมันและนกที่มีชีวิตในเลือดของนกที่ถูกฆ่าเหนือน้ำไหล และเขาจะพรมมัน7 ครั้งบนผู้ที่จะได้รับการชำระจากโรคเรื้อนและจะประกาศว่าเขาสะอาดและจะปล่อยนกที่มีชีวิตไปในทุ่งโล่ง และผู้ที่จะได้รับการชำระจะซักเสื้อผ้าของเขาและจะโกนผมทั้งหมดของเขาและจะอาบน้ำ และจะสะอาดแล้วหลังจากนั้นเขาจะเข้ามาในค่ายแต่จะอยู่นอกเต็นท์ของเขา7 วัน และในวันที่7เขาจะโกนผมบนศีรษะทั้งหมดหนวดเคราและคิ้วแม้แต่ผมทั้งหมดของเขาก็จะโกนออกและเขาจะซักเสื้อผ้าของเขาและล้างร่างกายของเขาด้วยน้ำแล้วจะสะอาด และในวันที่8เขาจะเอาลูกแกะผู้2ตัวที่สมบูรณ์และลูกแกะมีอายุ1 ปีที่สมบูรณ์1ตัวและแป้งละเอียด3 ใน 10 เอฟาผสมน้ำมันเป็นเครื่องบูชาธัญพืชและน้ำมัน1 ลก และปุโรหิตผู้ชำระจะนำชายที่จะได้รับการชำระพร้อมกับเครื่องบูชาเหล่านี้มาถวายต่อหน้ายาฮูอาที่ประตูพลับพลาแห่งการประชุม และปุโรหิตจะเอาลูกแกะผู้1ตัวและนำมาเป็นเครื่องบูชาไถ่ การละเมิดและน้ำมัน1 ลกแล้วแกว่งเป็นเครื่องบูชาแกว่งต่อหน้ายาฮูอา และเขาจะฆ่าลูกแกะในที่ซึ่งเขาฆ่าเครื่องบูชาไถ่บาปและเครื่องเผาบูชา ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเครื่องบูชาไถ่ การละเมิดเช่นเดียวกับเครื่องบูชาไถ่บาปเป็นของปุโรหิตเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และปุโรหิตจะเอาเลือดของเครื่องบูชาไถ่ การละเมิดบ้างและปุโรหิตจะเอาไปทาที่ปลายหูข้างขวาของผู้ที่จะได้รับการชำระและที่หัวแม่มือข้างขวาและที่หัวแม่เท้าข้างขวา และปุโรหิตจะเอาน้ำมันจากลกบ้างและเทลงในฝ่ามือซ้ายของเขาเอง และปุโรหิตจะจุ่มนิ้วข้างขวาของเขาในน้ำมันที่อยู่ในมือซ้ายและจะพรมน้ำมันด้วยนิ้วของเขา7 ครั้งต่อหน้ายาฮูอา และจากน้ำมันที่เหลืออยู่ในมือของเขาปุโรหิตจะเอาบ้างไปทาที่ปลายหูข้างขวาของผู้ที่จะได้รับการชำระและที่หัวแม่มือข้างขวาและที่หัวแม่เท้าข้างขวาทับเลือดของเครื่องบูชาไถ่การละเมิด ส่วนน้ำมันที่เหลืออยู่ในมือของปุโรหิตนั้นเขาจะทาบนศีรษะของผู้ที่จะได้รับการชำระและปุโรหิต จะทำการลบมลทินให้เขาต่อหน้าพระยาเวห์ และปุโรหิตจะทำเครื่องบูชาไถ่บาปและทำการลบมลทินให้ผู้ที่จะได้รับการชำระจากความไม่สะอาดของเขาจากนั้นภายหลังเขาจะฆ่าเครื่องเผาบูชา และปุโรหิตจะถวายเครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาธัญพืชบนแท่นบูชาและปุโรหิตจะทำการลบมลทินให้เขาและเขาจะสะอาด แต่ถ้าเขายากจนและไม่สามารถจ่ายได้เขาจะเอาลูกแกะผู้หนึ่งตัวเป็นเครื่องบูชาไถ่ การละเมิดเพื่อแกว่งเพื่อทำการลบมลทินให้เขาและแป้งละเอียด1 ใน 10 เอฟาผสมน้ำมันเป็นเครื่องบูชาธัญพืชและน้ำมัน1 ลก และนกเขา2 ตัวหรือนกพิราบหนุ่ม2 ตัวตามที่เขาสามารถจ่ายได้และ1 ตัวจะเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปและอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องเผาบูชา และเขาจะนำมาให้ปุโรหิตในวันที่ 8 เพื่อการชำระของเขาที่ประตูพลับพลาแห่งการประชุมต่อหน้ายาฮูอา และปุโรหิตจะเอาลูกแกะของเครื่องบูชาไถ่ การละเมิดและน้ำมัน1 ลกและปุโรหิตจะแกว่งเป็นเครื่องบูชาแกว่งต่อหน้ายาฮูอา และเขาจะฆ่าลูกแกะของเครื่องบูชาไถ่การละเมิดและปุโรหิตจะเอาเลือดของเครื่องบูชาไถ่ การละเมิดบ้างและทาที่ปลายหูข้างขวาของผู้ที่จะได้รับการชำระและที่หัวแม่มือข้างขวาและที่หัวแม่เท้าข้างขวา จากนั้นปุโรหิตจะเทน้ำมันบ้างลงในฝ่ามือซ้ายของเขาเอง และปุโรหิตจะพรมด้วยนิ้วข้างขวาของเขาน้ำมันบ้างที่อยู่ในมือซ้าย7 ครั้งต่อหน้ายาฮูอา และปุโรหิตจะเอาน้ำมันบ้างที่อยู่ในมือของเขาไปทาที่ปลายหูข้างขวาของผู้ที่จะได้รับการชำระและที่หัวแม่มือข้างขวาและที่หัวแม่เท้าข้างขวาในที่ของเลือดเครื่องบูชาไถ่การละเมิด และน้ำมันที่เหลืออยู่ในมือของปุโรหิตให้เทลงบนศีรษะของผู้ที่จะได้รับการชำระเพื่อทำการลบมลทินให้แก่เขาต่อพระพักตร์ยาฮูอา และให้เขาจัดเตรียมนกเขาตัวหนึ่งหรือนกพิราบหนุ่มตัวหนึ่งตามที่เขาสามารถหาได้ ตามที่เขาสามารถหาได้ตัวหนึ่งเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปและอีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องเผาบูชาพร้อมกับเครื่องบูชาธัญพืช และปุโรหิต จะทำการลบมลทินให้แก่ผู้ที่จะได้รับการชำระต่อพระพักตร์ยาฮูอา นี่คือโตราสำหรับผู้ที่เป็นโรคเรื้อนซึ่งไม่สามารถหาสิ่งของมาทำพิธีชำระได้ และยาฮูอาตรัสกับโมเชและอาโรนว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายเข้าไปในแผ่นดินเคนาอันซึ่งเราให้แก่เจ้าเป็นกรรมสิทธิ์และเราใส่โรคเรื้อนในบ้านหลังหนึ่งในแผ่นดินที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า แล้วเจ้าของบ้านจะมาแจ้งแก่ปุโรหิตว่าข้าพเจ้าเห็นเหมือนว่ามีโรคบางอย่างในบ้าน และปุโรหิตจะสั่งให้เขาทั้งหลายเคลื่อนย้ายของออกจากบ้านก่อนที่ปุโรหิตจะเข้าไปดูโรคนั้นเพื่อว่าสิ่งของทั้งหมดที่อยู่ในบ้านจะไม่เป็นมลทินและหลังจากนั้นปุโรหิตจะเข้าไปดูบ้าน และให้เขาดูโรคนั้นถ้าโรคอยู่ที่ผนังบ้านเป็นหลุมลึกมีสีเขียวหรือสีแดงซึ่งดูเหมือนจะลึกเข้าไปในผนัง แล้วปุโรหิตจะออกจากบ้านไปยังประตูบ้านและปิดบ้านไว้7 วัน และปุโรหิตจะกลับมาในวันที่7และดูถ้าโรคได้แพร่กระจายไปตามผนังบ้าน แล้วปุโรหิตจะสั่งให้เขาทั้งหลายเอาหินที่มีโรคออกไปและโยนทิ้งไว้นอกเมืองในที่มลทิน และให้เขาขูดภายในบ้านรอบๆและผงที่เขาขูดออกมาให้เททิ้งในที่มลทินนอกเมือง และให้เขาทั้งหลายเอาหินอื่นมาใส่แทนที่หินเหล่านั้นและเอาปูนอื่นมาฉาบบ้าน และถ้าโรคระบาดกลับมาอีกและระบาดในบ้านหลังจากที่เขาเอาหินออกหลังจากที่เขาขูดบ้านและหลังจากที่ฉาบปูนเสร็จแล้ว แล้วปุโรหิตจะมาดูถ้าโรคได้แพร่กระจายในบ้านนั่นคือโรคเรื้อนที่กำลังลุกลามในบ้านบ้านนั้นเป็นมลทิน และให้เขาทำลายบ้านนั้นทั้งหินไม้และปูนฉาบทั้งหมดของบ้านและนำไปทิ้งนอกเมืองในที่มลทิน และผู้ที่เข้าไปในบ้านตลอดวันที่บ้านถูกปิดไว้จะเป็นมลทินจนถึงเวลาเย็น และผู้ที่นอนในบ้านต้องซักเสื้อผ้าของตนและผู้ที่กินในบ้านต้องซักเสื้อผ้าของตน แต่ถ้าปุโรหิตเข้าไปดูแล้วเห็นว่าโรคไม่ได้แพร่กระจายในบ้านหลังจากที่บ้านได้รับการฉาบใหม่แล้วแล้วปุโรหิตจะประกาศว่าบ้านนั้นสะอาดเพราะโรคได้หายแล้ว และเพื่อชำระบ้านให้สะอาดเขาจะต้องเอานก2 ตัวและไม้สนสีดาและด้ายสีแดงและต้นหุสก และเขาจะฆ่านกตัวหนึ่งในภาชนะดินเหนือน้ำที่ไหลอยู่ และเขาจะเอาไม้สนสีดาและต้นหุสกและด้ายสีแดงและนกที่ยังมีชีวิตแล้วจุ่มลงในเลือดของนกที่ถูกฆ่าและในน้ำที่ไหลอยู่และจะพรมบ้าน7 ครั้ง เขาจะชำระบ้านด้วยเลือดของนกและน้ำที่ไหลอยู่และนกที่ยังมีชีวิตและด้วยไม้สนสีดาและด้วยต้นหุสกและด้วยด้ายสีแดง และเขาจะปล่อยนกที่ยังมีชีวิตให้ไปนอกเมืองในทุ่งโล่งและจะทำการลบมลทินให้แก่บ้านและบ้านจะสะอาด นี่คือโตราสำหรับการติดเชื้อโรคเรื้อนและผื่นทุกชนิด และสำหรับโรคเรื้อนของเสื้อผ้าและของบ้าน และสำหรับการบวมและสำหรับตุ่มและสำหรับจุดสว่าง เพื่อสอนว่าเมื่อไหร่เป็นสิ่งไม่สะอาดและเมื่อไหร่เป็นสิ่งสะอาดนี่คือโตราของโรคเรื้อน